เตือนภัยครับนิวตันเมตรกับนิวตันโม้สำหรับบล็อกแบตเตอรี่นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นของบริษัทเรานะครับ เป็นตัวท็อปของบริษัทเรา 319 นิวตันเมตรแท้นะครับ ราคา 3,000 กว่าบาท เดชะบุญนะครับ ลูกค้าส่งตัวบล็อกที่ซื้อมา ไม่ขอเอ่ยยี่ห้อนะครับ เขาให้ข้อมูลว่าเป็น 450 นิวตัน ขาย 2,000 ต้นๆนะครับ เสียก็เลยส่งมาให้ผมซ่อมให้นะครับ แบตเตอรี่เสีย ก็เลยขออนุญาตลูกค้านะครับ เป็นการเปรียบเทียบเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็ให้คนอื่นจะได้ระมัดระวังกันเอานะครับ คุณเห็นไหมครับ มอเตอร์ของ 450 นิวตันเมตร ที่ลูกค้าบอกว่าถอดไม่ออกแม้กระทั่งล้อยาริสนะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างกันขนาดไหน ความแตกต่างของมอเตอร์ sizing ของมอเตอร์ก็ไม่น่ารอดแล้วครับ ก็ไม่แปลกที่จะถอดยาริสไม่ออกนะครับ มันยังจะมีปัจจัยในเรื่องของเกียร์ด้วยนะครับ แต่หลักๆที่รีดกำลังของบล็อกพวกนี้นะครับ ก็คือมอเตอร์ ถ้ามอเตอร์ตัวน้อยนิดเดียวขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวว่าแต่ 450 เลยครับ ผมว่า 150 ก็ไม่ถึงครับ โอเคครับ เตือนภัยกันไปครับ ขอให้แชร์กันเยอะๆครับ จะได้คนอื่นไม่โดนหลอกด้วยครับ สวัสดีครับ